สวัสดีค่ะพี่น้องเป็นข่าวอีกแล้วลูกครึ่งไอซ์แลนด์เนาะพี่น้อง ลูกครึ่งไอซ์แลนด์อันอายุสิบเจ็ดปีที่ว่าหอบเงินล้าน เออ หอบเงินล้านไปหาแฟนสาวอ่ะเนาะพี่น้องหายโตออกจากเฮือน แต่ลังเทือก็ได้ลังเทือก็ย่างว่านั่นล่ะ เออซุมื้อนี้บ่ฮู้บ่โทษผู้ใดดอกเนาะต่างคนก็ต่างอยากได้งอกอยากได้เงินแต่ก็อย่าอยากได้เงินเขามากเกินไป คบกับแฟนสาวอายุสิบหกปี เออถลุงเงินที่พ่อเก็บเอาไว้ต่อวีซ่าเนี่ย หมดเกลี้ยงเลยนะพี่น้อง แล้วหนำซ้ำเลิกกันกับแฟนสาว คบกันได้บ่ทันพอปีเลิกกันกับแฟนสาว ไปเอาแม่ของแฟนสาวพี่น้อง ซึ่งอายุสามสิบสามปี และตอนนี้เหมือนกับว่าผู้เป็นพ่อของแฟนสาวนี่สิได้ออกมาขู่ครอบครัวของ เอ่อเด็กน้อยอายุสิบเจ็ดปีนี่ลูกครึ่งอายุสิบเจ็ดปี ในทำนองว่าสิฟ้องข้อหาชู้ โดยสิเรียกเงินสองล้านบาทพี่น้องเบิ่งสองล้านบาท ข่อยความรู้สึกของข่อยข่อยรู้สึกว่าเป็นการขู่กรรโชกทรัพย์หรือเปล่า เออเรื่องนี้มันไม่ได้จะไปฟ้องเด็กอายุสิบเจ็ดนะแต่ว่ามันไปเรียกร้องจากครอบครัวของเด็กพวกของเด็กลูกครึ่งผู้นี้ เออเนี่ยเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าหาช่องโหว่ในกฎหมายหาเงินนำเด็กน้อยหรือเปล่า ในมุมมองของข่อยข่อยรู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบนี้เรื่อยๆอยู่แล้วแหละเพราะว่าคนเฮาคิดว่าการหาเงินได้ง่ายเนาะ เนี่ยถลุงเงินเล่นโอ้โห แปดแสนแปดแสนเก้าแสน บัดนี้บ่บ่พอเอาไปคบกับ แม่แฟน เออเรื่องราวมันต้องมีอีหยังมากกว่านั้นแล้วก็หายตัวไป แล้วพอแฟนก็ออกมาอีกในกรณีหนึ่ง ดูเหมือนว่ามันเป็นกระบวนการหรือเปล่าในมุมมองของข่อยมันเป็นกระบวนการหรือเปล่าพี่น้องถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ เออข่อยรู้สึกว่า กำลังแสดงละครเพื่อเรียกร้อง เงินหรือเปล่า อันนี้ข่อยบ่ได้เป็นการใส่ร้ายมันเป็นแค่ความคิดเห็นในบางช่วงบางตอนของข่อยในการที่ว่า นั่งเบิ่งข่าวเนาะพี่น้อง เออแล้วเขามีคำเว้าคำจาอิหยังในการดึงเงินก้อนนั้นออกมาใช้ได้อย่างสบายสบาย แล้วผู้เป็นแม่นี่แทนที่สิได้ฟ้องชู้หรือว่าพ่อแม่ของผู้ชายสิได้ฟ้องพรากผู้เยาว์หลอกลวงต้มตุ๋นอิหยังพวกนี้หรือเปล่า ข้อยละสงสัย แล้วผู้เป็นพ่อจะมาฟ้องชู้ แต่บ่ได้เว้ากับฝ่ายชายบ่ได้เว้ากับเด็กชายผู้นั้น ลูกครึ่งผู้นั้น แต่ก็มาเว้ากับครอบครัวของลูกครึ่ง เออ ต้องการเอิ้นเงินสองล้าน เนี่ยมันส่อเจตนาหรือเปล่า เออ ตอนนี้ก็เรื่องฮอดอันทนายรณรงค์เพิ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็คงสิมีอันข้อกฎหมายในการที่จะหาช่องทางช่วยเหลือครอบครัวของน้องอันผู้ชายที่เป็นลูกครึ่งนี่เนาะ แต่โตอันเด็กน้อยลูกครึ่งนี่หาโตบ่ทันพ้อเด้พี่น้อง หาโตบ่ทันพ้อแต่ว่าหั้นผู้ใดพ้อเบาะแสก็แจ้งเขาไปนั่นล่ะ แม่เขาก็นำหาลูกเขาอยู่ เป็นข้อยก็ใจบ่ดีแล้วเทิงเงินหายเทิงลูกหายจักว่าเป็นแนวใดเนาะ เออ เรื่องสามีสิต่อวีซาก็บ่ได้ต่อจั่งซี้ เออ มันเป็นเรื่องที่ผิดแผกในความรู้สึกคือกันเดะเนาะ เออ จักสิให้ว่าจั่งใด เรื่องแบบนี้มันบ่มีทีแรก บ่แม่นเรื่องแบบนี้ข้อยบ่เคยเว้ากับอั่นแฟนเดะ แบบว่าเรามีลูกลูกครึ่ง เราก็ย้านอั่นแฟนย้านเพื่อนมาตั๋วมาต้มมาล่อกินล่ออยากเนาะพี่น้อง เออ มันคนจำนวนแบบนี้มันก็มีอีหลี มันปฏิเสธบ่ได้ว่ามันบ่มี มันมี แต่ว่าเราสิสอนลูกเราจั่งใดให้เข้มแข็งให้รู้เท่าทันคน เนาะ แต่ก็ยังว่าแหละต่อให้รู้เท่าทันขนาดไหนลางเทื่อมันสิตกหลุมพรางมันก็ตกลงไป โดยบ่รู้ตัวรู้ตัวอีกเที่ยหนึ่งก็หมดดากหมดตัวหมดหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็มี เออ มันเว้าบ่ได้ดอกว่าผู้ใดสิเข้ามาต้มมาตั๋วผู้ใดสิดีนำ มันก็บอกบ่ได้เรื่องนั้น ประสบการณ์เท่านั้นน่ะสิได้เรียนรู้ แต่ว่าก่อนสิได้ประสบการณ์ก็ต้องมีการสูญเสียก่อน เออ เรื่องนี้เป็นข่าวนี่ก็เป็นบทเรียนให้กับอั่นแม่แม่ที่เป็นเมียฝรั่งที่เป็นอั่นแม่ของลูกครึ่งทั้งหลาย ให้พึงระวังแล้วก็พยายามอย่าเอาเงินใส่มือเขามากไป ถ้าสิให้เขาอยู่ประเทศเราก็ให้เขาอยู่แบบติดดินคือเราแหละ อย่าให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นลูกครึ่งเขาเหนือกว่าคนอื่นหรือว่าจั่งใด ให้เขารู้สึกว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาบ่ได้มีเงินอิหยังมากมาย ใช้จ่ายก็บ่ต้องไปเกินตัวบ่ต้องไปตามใจอิหยังมากมาย เพราะว่าเด็กน้อยเนาะ สิดีสิชั่วมันก็ขึ้นอยู่กับเราสอน สิสอนให้เขาอั่นติดหรูอยู่แพงก็เป็นอีกแบบหนึ่ง สิเฮ็ดให้เขาสิสอนให้เขาอั่น เอ่อ อิหยังนะ สิสอนให้เขาติดดินกินง่ายก็เขาก็เกี่ยวกับการเราสอนทั้งนั้นล่ะพี่น้อง เออ